Leave that behind and let loose. Show your problems out the door and let loose. Ain't no worries on the dance floor. Just let the weight of your shoulders show 'em what you made. Right here, right now. Ain't no worries when you let loose.
วันนี้นะคะมาแนะนำ เค ที ที สิบ นะคะ รุ่นพรีเมียมของเราหน้าตาน้องเหมือนมินเนี่ยนแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญราคาดีมาก แค่เพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ตัวนี้มีให้เลือกให้กันทั้งหมด ห้า สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดงนะคะ สีเทา สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินอมม่วงนะคะ รุ่นนี้ดีไซน์สวยค่ะ มาด้วยกัน ห้า สีเลยนะคะ วัสดุเป็นโครเมียมทั้งคันนะคะ คันนี้มาในตระกูลรุ่น Limited รุ่นพรีเมียมของเรานะคะ เพราะว่าขับดีขับสบายมากๆ และที่สำคัญนะคะ น้องมาในงานมอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ สามารถอัพเพิ่มเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ได้ การอัพเพิ่มนะคะ ก็คือช่วยให้แบบวิ่งได้ไกลขึ้นนะคะ แบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้น อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยก็จะเป็นการเหมือนอัปเกรดเพิ่มราคาของลูกค้าเองเพิ่มแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง สองร้อย กิโลทำความเร็วได้อยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้ไกลอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเลย ใช้เวลาในการชาร์จแบตแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ใช้เงินในการชาร์จ สิบ บาท วิ่งกันไปยาวๆเลย ขึ้นเนินได้ประมาณ สามสิบห้า องศา คันนี้แบตหมดสามารถปั่นเป็นจักรยานได้ด้วยนะคะ ดีไซน์สวย ดีไซน์เท่มากนะคะ ใครชอบนะคะ งานที่แบบว่าเป็นงานเรียบหรูดูแพงนะ แนะนำเป็นน้องรุ่นนี้เลย เพราะดีไซน์เก๋ไม่ซ้ำใคร ไฟหน้านะคะ เขาเป็นงานเหมือนน้องมินเนี่ยนแบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดไฟได้ มีไฟ Daylight Daytime ไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ ติดทางด้านหน้าและด้านหลังมีไฟฉุกเฉินแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญมีเสียงแตรให้ด้วย รถคันนี้สามารถปรับ speed รถได้ทั้งหมด สาม speed นะคะ ไม่ว่าจะเป็น speed หนึ่ง speed สอง speed สาม งานตะกร้าได้มาเป็นตะกร้าพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานตะกร้าสแตนเลสมีฝาครอบปิดให้แล้วเรียบร้อย มีแผ่นรองด้านล่างให้นะคะ กันของหล่น แต่ถ้าลูกค้าอยากกลัวของหล่นมากๆ สามารถไปเติมแบบขอบข้างๆแบบนี้ได้นะคะ ล็อกปิดได้เลยขึ้นเนินลูกระนงลูกระนาดไม่ต้องกลัวของหล่นเลย ในส่วนของยางนะคะ น้องจะเป็นยางวงอยู่ที่ขนาด สิบสี่ นิ้วเป็นยางแบบไม่มียางใน มีมอกอให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กอย่างดีอย่างสวยเลย งานโช้คนะคะ เป็นงานโช้คไฮดรอลิกนะคะ ด้านหลังเป็นโช้คสปริงแท้ ตัวนี้ยางรั่วยางซึมสามารถเติมลมและ steam ได้เลยนะ ตรงนี้วัสดุเขานะคะ เป็นงานโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ที่วางเท้าตรงนี้ก็เป็นงานอลูมิเนียมเช่นเดียวกัน ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาหักแล้วเขาจะหักครึ่งนะคะ น้องจะแค่บิ่นเท่านั้นเอง และที่สำคัญเรามีอะไหล่ขายให้ทุกชิ้นงานแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบานแบตตะกั่วกดมีรับประกันแบตเตอรี่ให้นะคะ อยู่ที่ สิบ เดือน ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลย หน้าจอนะคะ เป็นงานหน้าจอ แอล อี ดี แบบนี้เลย เป็นแบบซ่อนแฮนด์ เวลาลูกค้า ดับเครื่อง เขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะกลืนไปกับแฮนด์แบบนี้เลย เวลาเราสตาร์ทขึ้นมาหน้าจอจะขึ้น แอล อี ดี แบบนี้ มีบอกสถานะแบตเตอรี่ บอกความเร็ว บอกระยะทาง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโชว์ที่หน้าจอให้ทั้งหมด เวลาขึ้นแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะยังขับไม่ได้เนาะเนี่ยบิดไม่ไป เพราะเป็นโหมดล็อกความปลอดภัยนะคะ ลูกค้าต้องปลดล็อกก่อนโดยกดตัว P ตรงนี้นะคะหนึ่งครั้งหรือจะกำเบรกมือก็ได้ หน้าจอขึ้นศูนย์ศูนย์แบบนี้เท่ากับบิดได้แล้ว นี่ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ ในส่วนของแฮนด์นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน ปรับ speed รถนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็โหมดตัว P เวลาเราจะล็อกก็สามารถกดตัว P ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะในฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวไฟค่ะ เปิดไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวขวาแล้วก็เสียงแตร คันนี้สามารถสตาร์ทรถได้ถึง สอง วิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจหรือว่ารีโมทนะคะถ่านหมดสามารถเปลี่ยนนาฬิกาถ่านได้ใช้ถ่านนาฬิกาเป็นถ่านกลมๆนะคะ วิธีใช้งานนะลูกค้าปลดล็อกนะ เวลาจะดับเครื่องเราแค่กดปลดล็อก เวลาสตาร์ทเช่นเดียวกัน ปลดล็อกหนึ่งครั้ง กดรูปสายฟ้าตรงกลางสองทีหน้าจอขึ้นแล้ว เวลาดับเครื่องกดปลดล็อก สามารถล็อกรถได้ เวลาสตาร์ทด้วยกุญแจต้องดับด้วยกุญแจ สตาร์ทด้วยรีโมทดับด้วยรีโมท มีระบบป้องกันการโจรกรรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องเก็บของนะคะ มีช่องเก็บของให้สามารถใส่โทรศัพท์ ใส่ขวดน้ำได้เลย แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย มีที่ห้อยของแบบนี้ให้แล้ว สามารถไปเติมเก้าอี้เด็กเพิ่มได้อีกหนึ่งท่านนะคะ เขาเหลือพื้นที่ด้านหน้าให้แล้ว รุ่นนี้งานเบาะใหญ่มากนั่งสบายมาก เห็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าแบบเออก็ไม่ต่างจักรยานทั่วไปนี่ แต่ถ้าได้ลองขับลองลองนั่งแล้วจะรู้เลยว่าเขาเป็นรุ่นพรีเมียมจริงๆ เพราะเบาะเขากว้างมากนั่งสบายมาก ใครชอบงานเบาะกว้างๆแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ทั้งเบาะหนังทั้งคนขับคนนั่งหลังและพนักพิงหลัง มีที่วางขาแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนั่งสบายไม่อึดอัดเลย สามารถนั่งสองคนได้ไปเติมเก้าอี้เด็กหนึ่งคนได้แบตหมดปั่นเป็นจักรยานได้ มีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เรามีรับประกันนะคะ ตัวงานมอเตอร์ให้ หนึ่ง ปี รับประกันตัวสินค้า หนึ่ง ปีนะคะ แบตเตอรี่รับประกันให้ถึง สิบ เดือนเลย ที่สำคัญสายชาร์จนะคะ ก็มีการรับประกันให้ถึง หก เดือนนะคะ มีฟรีค่าแรงซ่อม ห้า ปี มีช่างไปซ่อมให้ถึงบ้าน จบเลยนะคะ ลูกค้าซื้อจักรยานไฟฟ้าอย่านึกถึงแค่ราคา เราต้องคำนึงถึงบริการหลังการขายด้วย เพราะว่าซื้อไปมันจะไม่เกิดปัญหาเลยเป็นไปไม่ได้ แต่ครบจบที่ เค ที ไม่ว่าจะเป็นราคาคุณภาพและบริการหลังการขายนะคะ สนใจสามารถเข้าไปดูทุกสาขาได้เลย เรามีหน้าร้านทั้งหมด ห้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาราชพัฒนา รามอินทรา บางบ่อนะคะ ราชพฤกษ์ และก็ร่มเกล้านะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ อยากจะขายขายรถไฟฟ้า เรามีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ KT-T10 น้องมินเนี่ยนรุ่นมี limited ของเราราคาแค่เพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ